พลังงานวิษุวัตหรือเวลาที่กลางวันเท่ากับกลางคืนและพอร์ทัลภายในของคุณ มิติที่เก้าสภาอาร์คทูเรียน ทักทายเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่านเราให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับพลังงานวิษุวัตหรือเวลาที่กลางวันเท่ากับกลางคืน ที่มีอยู่แล้วบนโลกใบนี้เราต้องการให้คุณรู้ว่าพลังงานที่เราสะสมมากำลังช่วยให้คุณทุกคนเข้าถึงพอร์ทัลภายในที่คุณอยู่ภายในจักระหลักทั้งเจ็ดของคุณได้มากขึ้นพอร์ทัลเหล่านี้เชื่อมโยงคุณเข้ากับมิติอื่นๆกับไกด์นำทางของคุณและความสามารถและของขวัญที่คุณได้อัญเชิญมาเพื่อตัวคุณเองนอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าถึงความรักความสุขความสงบความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้นอิสรภาพที่มากขึ้นและความอุดมสมบูรณ์ที่มากขึ้นเพียงแค่เข้าไปภายในและรู้สึกถึงความเหนือกว่าของพลังงานที่เข้ามาทางพอร์ทัลในจักระของคุณเองที่เปิดกว้างขึ้นและกว้างขึ้น กับทุกช่วงเวลาที่ผ่านไป ตอนนี้พลังงานเหล่านี้จะทำมากกว่าแค่ทำงานกับพอร์ทัลภายในของคุณแต่อย่างไรก็ตามเรามอบผลงานชิ้นนี้ให้กับคุณเพราะเราเห็นว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ของพลังงานวิษุวัต Equinox สำหรับพวกคุณทุกคนในเวลานี้ คุณทุกคนจำเป็นต้องรู้ว่าทุกสิ่งมีอยู่ในตัวคุณอย่างแท้จริงและคุณจำเป็นต้องรู้ว่าคุณสามารถเข้าถึงทุกสิ่งได้จากการที่คุณเข้าไปภายในตัวคุณการที่คุณสัมผัสได้ถึงพลังงานที่หลั่งไหลเข้าสู่จักระถือเป็นส่วนสำคัญของการวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณ คุณตั้งใจจะสัมผัสสิ่งต่างๆและทำงานกับพลังงานที่เข้ามาจากด้านบนและด้านล่างรวมถึงจากภายในด้วย ดวงอาทิตย์และพระแม่ธรณีของคุณก็มีส่วนร่วมในพลังงานวิษุวัต นี้เหมือนเช่นเคย ผู้นำทางของคุณและตัวตนที่สูงขึ้นของคุณกำลังทำให้แน่ใจว่าทุกสิ่งได้รับการปรับเทียบ อย่างเหมาะสมภายในตัวคุณเพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์ที่คุณต้องการมันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม ที่คุณจะตื่นตัวและขึ้นไปบนดาวเคราะห์โลก แต่เมื่อคุณตระหนักว่าคุณสามารถเข้าถึงสิ่งต่างๆภายในตัวคุณได้มากเพียงใด นั่นคือเวลาที่คุณจะได้เริ่มเล่นเกมนี้อย่างมีสติมากขึ้น และมั่นใจมากขึ้นว่าคุณเป็นจิตวิญญาณที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ถูกต้องเสมอ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการและจำเป็นมากขึ้นเสมอ และคุณจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ คุณกำลังเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของตัวเอง และคุณกำลังเปลี่ยนแปลงร่างกายของคุณ และแน่นอนว่าพลังงานที่เข้ามาผ่านจักระ ทั้งเจ็ดของคุณจะทำให้คุณได้รับการอัปเกรด ดี เอ็น เอ และเปิดใช้งานร่างกายแสงที่เบาบางของคุณ ซึ่งเป็นยานพาหนะในมิติที่ห้าของคุณ ดังนั้นทุกสิ่งจะพาคุณเข้าใกล้ความสมบูรณ์ของการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกของคุณอยู่เสมอ และพวกคุณที่กำลังก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติมากขึ้น กำลังทำงานมากมายเพื่อมวลมนุษยชาติ และคุณมีความซาบซึ้ง และคุณได้รับการสนับสนุนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และไม่เหน็ดเหนื่อยจากเรา